สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง <coughs> แม่หนูที่คลอดลูกตอนกลางเว็นนะครับ คือหนูแม่นี่ ตอนแรกผมคิดว่าสิเป็นหนูแม่หมันนะครับ มันแม่ใหญ่ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ เบิ่งบ่ค่อยเป็นคือกันว่ามันท้องหรือมันเป็นหมัน ก็นึกว่ามันเป็นหมันแล้วมันอ้วนซื่อๆครับ แต่พอตกมามื้อนี้เนาะครับ มันออกลูก คือมันระแวงนะครับ กัดลูกถิ่มเบิด ลูกเจ็ดโต มีแต่ลูกตัวใหญ่ๆ ครับ แต่เสียดายคัก นี่แหละครับลูก มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวส่ำโป้มือเนี่ยครับ ออกใหม่ๆ มันหนูอายุได้เป็น 10 เดือนแล้วครับนี่ แม่นี่ ก็คือผมเอามาผสมไว้ซุมหมู่ชุดเดียวกันที่เอามาพร้อมๆ กันก็มีลูกไปสองสามชุดแล้วครับ ก็คิดว่ามันเป็นหมัน ก็เลยเอาหนูผู้อีกบ่อหนึ่ง จับหนูผู้ตัวเก่าออก แล้วจับหนูผู้อีกบ่อหนึ่งไปลงผสมไว้เนาะครับ บ่แม่นอันนี้ ทีแรกนะเอาไปลง บัดนี้มันกัดกันครับ กัดหางหนูผู้ หนูผู้ก็กัดตัวนี้คือกัน มันสู้กัดกัน ตัวนี้ก็โตบาดครับ เนี่ย บาด ผมรักษายังบ่ทันเซาอยู่ ก็พอดีมื้อนี้มุงหลังคาพร้อมแล้ว ดึงสังกะสีเสียงดังแฮง มุงหลังคาต่อออกไปอีก ก็บ่รู้ว่ามันท้องมันสิออกลูก พอดีอ้ายย่างมา มาเห็นเนาะ เปิดบ่อไว้ อ้ายย่างมาเห็นว่าหนูออกลูกว่าซั่น จากนั้นก็เลยปิดบ่อไว้ครับ ปิดบ่อแล้วก็ขึ้นมุงหลังคา พากันตีตะปูตีมุงสังกะสีเนาะครับ เสียงดัง แต่ถึงบ่มุงหลังคาผมก็คิดว่ามันก็สิกัดลูกอยู่ครับ เพราะว่าผมเพิ่งย้ายกลับมาบ่อนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวผู้ที่เคยอยู่กับมันแหละครับ ผู้นี้ พอย้ายกลับมา มันก็เป็นจำกันบ่ได้อีก กัดกัน หรือว่าเป็นเพราะมันท้องก็บ่รู้คือกันครับ มันพยายามที่บ่ให้ตัวผู้เข้าใกล้เนาะครับ มันก็กัดหางตัวผู้ จนตัวผู้ย้านมันนั่นล่ะครับ สังเกตเบิ่งก็คือ เวลามันสิเข้ามาใกล้ๆ ตัวผู้นี่สิย้านเลยตอนนี้ เพราะว่ามันมีลูกมีหยัง โอ้ นี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ผมย้ายบ่อย้ายไปย้ายมา ตั้งแต่เลี้ยงมายังบ่ทันเคยมีกัดลูกครับ มีแม่นี่ล่ะแม่แรก <coughs> มันก็เกิดขึ้นจากผมเองเนาะ เสียดายคักครับ ว่าคิดว่าสิบ่ได้ลูกมันแล้ว มันแม่ใหญ่นะครับ อยากได้ลูกมัน แม่นี่อยู่ประมาณบ่ถึงโลก็ 8-9 ขีดแล้วครับ หนูแม่นี่ มันแม่ใหญ่ครับ คิดไปทางมันเป็นหมันเป็นหยังไปพู้นเนี่ยครับ คิดว่าสิโละเฮ็ดหนูเนื้อแล้ว แต่มันก็ยังมีแผลมีหยังอยู่หลัง เบิ่งนมเบิ่งหยังมันก็คือมันบ่ท้องนี่ครับ <coughs> แต่มามื้อนี้มันคลอดลูก โอ้ย เสียดายคักครับ กว่าเลี้ยงมากว่าสิได้ลูกแล้ว มาคลอดลูกแล้วกัดลูกถิ่ม <coughs> แต่ก็คือตอนนี้ก็ฮู้แล้วว่ามันบ่เป็นหมันเนาะ สิได้ท่าเบิ่งลูกชุดสองของมัน ก็สิเอาลงไว้ในนี้เลยล่ะครับ บัดทีนี้ <coughs> สิบ่ย้ายไปย้ายมาอีก เพราะว่าฮู้แล้วว่ามันผสมพันธุ์ติดอยู่ พ่อกับพ่อนี่แหละครับ ที่ผสมพันธุ์ ผมจับออกมา ผมก็มาลดน้ำหนักมันเนาะครับ คุมน้ำหนัก ตอนก่อนเนี่ยมันโลกว่าๆ แหละครับ อ้วนกว่านี้ ผมก็เลยว่ามันเซิงบ่ติด คิดว่ามันอ้วนเกินไป ก็เลยจับแยกออกมาเนาะครับ มาคุมน้ำหนักมัน มันก็จ่อยผอมลงแล้วครับ แต่พอเอาแม่นี่ แม่นี่ที่แรกน่ะสิอยู่อีกบ่อหนึ่งครับ แล้วก็เอาตัวผู้ตัวใหม่ไปลง บัดมันกัดกันนะครับ อยู่ได้ประมาณจักอาทิตย์กว่าๆ กัดกัน เบิ่งตัวผู้ก็จนหางสิขาดนะครับ ผมก็เลยจับแยกกลับคืนมาหาตัวผู้ตัวเก่า ก็ด้วยความที่ผมก็ยังมือใหม่เนาะครับ ก็เบิ่ง ยอมรับว่าเบิ่งบ่ทันเป็นปานใด ย้ายไปย้ายมา หนูเกิดระแวงบัดทีนี้ โอ้ เสียดายลูกครับ ยอมรับเลยว่าเสียดายคัก เกิดขึ้นแล้วปัญหาหนูกัดลูก หลังจากที่เลี้ยงมา <coughs> 8 เดือน หนูออกลูกยังบ่ทันเคยกัดลูกจักแม่ครับ เกิดขึ้นแล้วแม่นี่ เกิดขึ้นจากตัวผมเองแหละครับ มื้อนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงหนูหรือว่าคิดสิเลี้ยงก็พยายามศึกษาเบิ่งครับ ศึกษา แต่ทุกฟาร์มก็ต้องเจอครับ เจอ เฮาก็สิได้มีประสบการณ์ไปเรื่อยๆ สังเกตเบิ่งพฤติกรรมหนู เบิ่งนม เบิ่งหยัง จับเบิ่งเรื่อยๆ ครับ หนูแม่นี่ผมก็จับเบิ่งเรื่อยอยู่ แต่ผมนึกว่ามันบ่ท้องนะครับ มันเป็นแม่ใหญ่เนาะ หนูมันอ้วน มันใหญ่ คือมันบ่ท้องนี่ครับ เบิ่งนมเบิ่งหยังก็คล้ายๆ หนูบ่ท้อง นี่นะครับ ตอนนี้หนูผู้กับหนูแม่ก็ตัวส่ำๆ กันนะครับ คลอดลูกมื้อนี้ เป็นหนูที่แม่ใหญ่ครับ ได้ก็ถ้าเบิ่งลูกชุดสองแล้วครับ พ่อก็สิได้ขุนให้สมบูรณ์คือเก่า เพราะว่าช่วงนี้มันลดน้ำหนัก นึกว่าเพิ่นผสมพันธุ์บ่ติด ก็ลดน้ำหนักแหน่ ไผที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็มีคำถาม มีความคิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อครับ แชร์ประสบการณ์กันไปสำหรับคนเลี้ยงหนูเนาะครับ และก็คนที่คิดอยากเลี้ยง สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งหนูกัดลูกครับ เกิดจากคนเลี้ยงเองนะครับ คลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ